ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนๆช่อง IT มีสาระนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ผมบันทึกวิดีโอนะครับ ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วย แต่ว่าข้อมูลข่าวสารก็ยังคงแน่น แล้วก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงเหมือนเดิมนะครับ ผมข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย IT มีสาระไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ ยังไงช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมประโยชน์สาระและความรู้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีอยู่ สามสี่ ประเด็นนะครับผมที่จะมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันนะครับผมประเด็นที่หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงประเด็นที่หนึ่งนะครับผมวันนี้รัฐได้แจกเงินเข้าบัญชีธนาคารให้แล้ว ซึ่งสามารถกดเงินสดผ่านบัญชีหรือบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับผมสูงสุดเนี่ยถึงคนละ หนึ่งพัน บาทด้วยกัน ใครได้บ้างและจะต้องทำยังไงถึงได้เงิน หนึ่งพัน บาทนี้ ผมได้บอกในคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจบอกว่าไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้ ท่านรับชมคลิปให้จบก่อนนะครับ เพราะผมอธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจน บางท่านนะครับผมไม่ค่อยสนใจรายละเอียดและบอกว่ามันไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้ จึงเป็นเหตุให้ท่านนะครับ เข้าใจผิดแล้วก็บอกไม่ได้ ผมได้บอกรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเดือนกรกฎาคมนะครับ บัตรคนจนผมขอแสดงความยินดีด้วยจะมีเงินเข้าให้อีก หนึ่งพันสองร้อย และรวมไปถึงกลุ่มผู้พิการจะได้ หนึ่งพันหกร้อย กดเงินสดได้ ซึ่งกลุ่มไหนมีสิทธิ์ได้ ผมก็ได้บอกในคลิปไว้อย่างชัดเจนแล้ว จะได้ไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยนะครับ หลายท่านนะครับผมบอกว่าไม่ได้หรอก ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับผมรายละเอียดผมแจ้งไว้อย่างชัดเจนแล้วได้แน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ผมไม่ลงนะครับ และรายละเอียดผมก็ได้ลงไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับผมยังไงรับชมรายละเอียดที่ผมได้แจ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเรื่องจริงทั้งหมดนะครับที่ผมพูดไปนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของลงทะเบียนใช้น้ำใช้ไฟฟรีนะครับตอนนี้ยังคงทันอยู่รีบเลยนะครับรีบลงทะเบียนและนะครับกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์บัตรคนจนไว้นะครับวันประกาศผลหลายๆท่านนะครับยังไม่เข้าใจในส่วนของการยื่นอุทธรณ์นะครับว่าเรายื่นอุทธรณ์ไปแล้วทำไมเข้าไปเช็คไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านสักทีคลิปนี้ผมจะขอพูดนะครับให้กระจ่างและชัดเจนตามที่ผมได้พูดไว้ทุกประเด็นเลยนะครับก่อนจะไปรับชมกันนะครับผมขอฝากกลุ่ม Facebook นะครับซื้อขายรถแบ็คโฮสิบล้อแมคโครรถบดรถอัดต่างๆนะครับผมตามที่ผมได้ขึ้นรูปภาพไว้ให้นะครับตามนี้เลยนะครับผมท่านสามารถเข้าไปกดร่วมกลุ่มนะครับกับกลุ่มนี้ได้เลยถ้าท่านมีความสนใจนะครับจะซื้อจะขายรถแบ็คโฮแมคโฮสิบล้อรถบดรถเกตหกล้อนะครับต่างๆเลยครับเกี่ยวกับเครื่องจักรหนักทุกชนิดนะครับเข้าไปกด ร่วมกลุ่มนี้กันไว้นะครับและรวมไปถึงอีกหนึ่งกลุ่มนะครับผมกลุ่มซื้อขายรถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับผมมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อถ้ารุ่นไหนไม่มีทักแชท เข้ามาได้เลยนะครับผมให้ผมหาให้ก็ได้นะครับผมมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อนะครับรถแมคโครรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับชอบรุ่นไหนแบบไหน สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ขอฝากกันไว้นิดนึงเอาละครับผมเรามาเข้าประเด็นหลักของเรากันเลยในวันนี้แล้วกันนะครับผมนั่นก็คืออ่ะผมขอพูดในส่วนของลงทะเบียนน้ำไฟฟรีก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับกลุ่มอ่ะผู้ที่สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ผ่านแล้วนะครับท่านมีสิทธิ์นะครับผมลงทะเบียนสมัครใช้น้ำใช้ไฟฟรีนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมคือบัตรประชาชนที่ได้ยืนยันตัวตนกับธนาคารแล้ว สองนะครับบิลค่าน้ำหรือบิลค่าไฟหลักเกณฑ์คือ บ้านท่านจะต้องใช้ไฟ ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทหลังจากลงทะเบียนแล้ว พอพนักงานจดค่าไฟมาจดที่บ้านท่านนะครับท่านใช้ไฟไม่ถึงสามร้อยสิบห้า บิลค่าไฟจะเป็นศูนย์บาทครับผมไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ค่าน้ำนะครับผม อ่าท่านลงทะเบียนแล้วนะครับ พอพนักงานมาจดบ้านท่านใช้น้ำไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผม อ่ารัฐก็จะ ลดอ่าไม่ใช่ลดสิจ่ายเงินให้ท่านหนึ่งร้อยบาทที่เหลือท่านก็จ่ายเองสมมุตินะครับใช้ไปสองร้อย อ่าก็เท่ากับว่าบ้านท่านใช้ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าถูกต้องไหมครับผมใช้ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าก็ได้สิทธิ์ รัฐ จ่ายให้หนึ่งร้อยท่านก็จ่ายเองหนึ่งร้อยแบบนี้นะครับผมวิธีคิดนะครับในส่วนของน้ำและไฟฟรีนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนกันก่อนนะครับกับการประปานครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้า อ่านครหลวงนะครับผมก็ ต้องเป็นของรัฐนะครับการประปาก็ของรัฐการไฟฟ้าก็ของรัฐนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับกลุ่ม กลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์นะครับผมตอนนี้หลายท่านเลยนะครับ ยังไม่เข้าใจว่า หลังจากที่เราอ่าได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบว่าทำไมมันไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านสักที อันนี้ก็เป็นเพราะว่านะครับรัฐยังไม่ได้ ประกาศผลนะครับผมสำหรับกลุ่มอุทธรณ์ นะครับแต่ถามว่า เรายังคง ยื่นอุทธรณ์ได้ไหมยื่นอุทธรณ์ไม่ได้แล้วครับหมดเขตไปตั้งแต่หนึ่งพฤษภาและหลังจากนี้นะครับผมอยู่ในกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับแล้วก็ อยู่ในกระบวนการประกาศผลนะครับซึ่งจะประกาศผลให้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับหลังจากประกาศผลท่านก็สามารถนะครับ ใช้สิทธิ์นะครับผมได้อีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งกรกฎาคมได้เงินย้อนหลังสามเดือนรวมกับของใหม่ หนึ่งกรกฎาคมก็ได้เท่ากับสี่เดือนนะครับผมตามนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นประเด็น รับเงินกันบ้างนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้นะครับรัฐได้มีการโอนเงินเข้าให้แล้วนะครับผมสามกลุ่มนะครับ กลุ่มที่มีสิทธิ์ได้นะครับขอย้ำนะครับว่ากลุ่มที่มีสิทธิ์ได้ในวันนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบตเขต อำเภอและจังหวัด เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับสมมุติเด็กนะครับผมเด็กก็ต้องเป็นเด็กแรกเกิดจนถึงเด็กอายุหกขวบนะครับ ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนเด็กก็เอา สูติบัตรเด็กนะครับทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนผู้ปกครองสมุดบัญชีเงินฝากไปติดต่อที่อบตเขตอำเภอจังหวัด สำหรับกลุ่มเด็กนะครับถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วนะครับวันที่สิบก็คือวันนี้นะครับผมท่านก็ได้เงินแล้วนะครับเข้าบัญชีหกร้อยบาทไปตรวจสอบและกดยอดเงินออกมาใช้จ่ายกันได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัดแล้วนะครับ วันนี้รัฐก็ได้โอนเงินให้แล้วสูงสุด หนึ่งพัน บาท ซึ่งจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ติดต่ออบตเขตอำเภอจังหวัดได้เลยใครที่ลงทะเบียนแล้ววันนี้ไปตรวจสอบไปเช็คเงินไปกดเงินกันได้เลยครับ ซึ่งอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า นะครับรัฐได้โอนให้หกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า รัฐให้เจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า รัฐให้แปดร้อยบาทนะครับเก้าสิบปีขึ้นไปรัฐให้ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งก็ตามที่ผมบอกไว้ก็คือสูงสุดได้ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับวันนี้อีกหนึ่งกลุ่มคือกลุ่ม ผู้พิการครับผมวันนี้นะครับกลุ่มผู้พิการที่ได้ลงทะเบียนไว้กับอบตเขตอำเภอจังหวัด ท่านก็สามารถกดเงินสดได้เช่นเดียวกันนะครับสูงสุด หนึ่งพัน บาท ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้วเท่านั้นแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ติดต่ออบตเขตอำเภอจังหวัดลงทะเบียนเพื่อรับเงินกันได้เลยนะครับ เงินที่ได้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มสำหรับผู้พิการคือหนึ่ง อายุต่ำกว่าสิบแปดได้รับ อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารเบิกเงินสดผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้อายุมากกว่าสิบแปดได้รับแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เดือนนี้นะครับโอเคนะครับก็คงจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าที่ผมบอกว่าได้สูงสุด หนึ่งพัน บาทคืออะไรจะได้ไม่ต้องงงจะได้ไม่ต้องสับสนจะได้ไม่เข้าใจผิดกันอีกต่อไปนะครับ และนะครับใครที่มีบัตรคนจนย้ำนะครับว่า ท่านก็มีสิทธิ์ได้ด้วยนะครับในวันนี้คือสิบนะครับวันที่สิบเนี่ยท่านได้ด้วยนะครับเพราะอะไรครับผม บัตรคนจนกับโครงการโอนเงินให้วันที่สิบมันคนละโครงการกันครับดังนั้นถ้าท่านลงทะเบียนแล้วตามที่ผมบอกและอยู่ในหลักเกณฑ์เขาเขาก็ให้ท่านบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไอเรามีบัตรคนจนแล้วมันจะได้เหรอเพราะอ่าเรามีบัตรคนจนอ่ะมันมันจะเกี่ยวกันไหมมันคนละอะไรยังไงไหมไม่เกี่ยวครับผม อันนั้นคือโครงการของกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับโอนให้ทุกวันที่สิบแต่ว่าในส่วนของบัตรคนจนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับผมก็คือสรุปถ้ามีบัตรคนจนก็ได้ด้วยนะครับวันที่สิบ ตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมบัตรคนจนเดือนกรกฎาคมนะครับได้รับเงิน หนึ่งพันสองร้อย พิการได้ หนึ่งพันหกร้อย กดเงินสดได้มันคืออะไร ตามที่ผมได้ขึ้นรูปหัวข้อ ไว้แล้วนะครับผมต้นคลิป บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันจะได้เหรอมันไม่ได้แบบนั้นมันไม่ได้แบบนี้อันนั้นแสดงว่าท่านไม่เคยรู้เรื่องจริงหรืออาจจะได้ขอบปลอมมานะครับข่าวจริงก็คือถามว่าทำไมกลุ่มบัตรคนจนถึงได้เงินอีกวันที่ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งพันสองร้อย กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่ได้ยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับผมและ รอการประกาศผลอุทธรณ์ประกาศผลอุทธรณ์ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับหลังจากยืนยันตัวตนแล้ว หลังจากยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับและยืนยันตัวตนภายในเดือนมิถุนายนนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับท่านจะได้เงินสี่เดือนติดก็คือ ย้อนหลังให้สามเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเท่ากับสามเดือนและได้เงินงวดปัจจุบันหนึ่งกรกฎาคมอีกหนึ่งเดือนก็เท่ากับว่าสี่เดือนรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย อ่าเข้าใจแล้วนะครับผมเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ และผู้พิการนะครับผม ที่ผมบอกว่าได้ หนึ่งพันหกร้อย กดเงินสดได้กรกฎาคมมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับวันที่สิบกรกฎาคมนะครับผู้พิการ อายุเกินสิบแปด ได้แปดร้อยนะครับผม อันนี้คือกลุ่มผู้พิการนะครับที่อายุเกินสิบแปดได้แปดร้อยแล้วนะครับและนะครับผม ผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับก็จะได้สิทธิ์ย้อนหลังนะครับเหมือนกับอ่ากลุ่มที่ อ่าเขาเรียกว่าอุทธรณ์นะครับผมก็จะได้ย้อนหลังอีกสามเดือนเหมือนกันก็คือเมษาสองร้อย พฤษภาสองร้อยมิถุนาสองร้อยแล้วก็ได้ของอ่ากรกฎาคมอีกสองร้อยก็รวมเป็นอีกแปดร้อยก็เท่ากับว่าสิบกรกฎาคมได้แปดร้อย อ่ายี่สิบ ยี่สิบกรกฎาคมนะครับได้ทบยอดมารวมกับของเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นอีกแปดร้อยก็เท่ากับว่าแปดร้อยบวกแปดร้อยเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ โอเคนะครับคงจะ เข้าใจนะครับผมแล้วก็ได้รับข้อมูลนะครับข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจนแล้วนะครับผมกับ IT มีสาระยังไงแล้วผมขอฝากอีกทีนึงนะครับกลุ่มซื้อขาย แมคโครแบ็คโฮสิบล้อรถบดรถหกล้อต่างๆนะครับผม และถ้าใครที่ต้องการซื้อก็สอบถามข้อมูลพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปตอบคำถามนะครับและถ้าท่านต้องการรุ่นไหนอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมรวมไปถึงรถกระบะรถเก๋งรถอะไรแบบนี้ครับติดต่อกันเข้ามาได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาให้นะครับมีหลายรุ่นมีหลายยี่ห้อนะครับ อ่าดาวน้อยผ่อนถูกนะครับรุ่นฮิตยอดฮิตต่างๆมีมากมายเลยนะครับยังไงก็ขอฝากกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ